ดิฉันอยากจะอ่านข้อพระคัมภีร์ให้ฟังนะ มาลาคีบทที่3ข้อที่16ในข้อ16บอกว่าแล้วคนเหล่านั้นที่เกรงกลัวหรือยำเกรงพระยาเวจึงพูดกันและกันพระยาเวทรงฟังและทรงได้ยิน และมีหนังสือม้วนหนึ่งสำหรับบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ พระเจ้าบันทึกนะคะหน้าพระพักตร์ของพระองค์มีหนังสือม้วนหนึ่งที่พระองค์นั้นบันทึกความจำหน้าพระพักตร์ ได้บันทึกชื่อผู้ที่ยำเกรงหรือผู้ที่เกรงกลัวพระยาเว และได้ตรึกตรองในพระนามของพระองค์ไว้ นะคะ ก็คือไม่ใช่ตรึกตรองธรรมดาเขายำเกรงแล้วก็ในภาษาเดิมเขาใช้คำว่า และ ให้เกียรติต่อพระนามของพระองค์ ถ้าเราแค่ตรึกตรองก็คงฟังแล้วเป็นภาษาไทยก็อาจจะไม่ได้รู้สึกมากแต่ถ้าเราได้แปลจากภาษาอังกฤษว่าเราให้เกียรติต่อพระนามของพระองค์เราจะได้รู้สึกถึงความยำเกรงนั้นด้วยนะคะ พระยาเวห์จอมโยธาตรัสว่าเขาทั้งหลายจะเป็นคนของเรา เป็นเพชรพลอยของเรา ในวันที่เราจะประกอบกิจ และเราจะไว้ชีวิตคนเหล่านี้ดังชายที่ไว้ชีวิตบุตรชายของเขาผู้ปรนนิบัติเขา นะคะถ้าลูกที่ปรนนิบัติเราก็จะเป็นลูกที่โปรดปราน ลูกที่เราจะปกป้องเขา พระเจ้าพูดอย่างนั้นแหละ วันที่มันมีปัญหามันมีเหตุเกิดขึ้น พระเจ้าจะปกป้องเราเพราะเราทั้งหลายเป็นเพชรพลอยของพระองค์ เราเป็นเพชรพลอยเพราะว่าเราได้ถูกบันทึกไว้ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ว่าเราเป็นใครเราคือผู้ยำเกรงพระเจ้าและให้เกียรติต่อพระนามของพระองค์ ในข้อ18บอกว่าแล้วเจ้าจะกลับมาและสังเกตเห็นความแตกต่างระหว่างคนชอบธรรมกับคนชั่ว ระหว่างคนที่ปฏิบัติพระเจ้ากับคนที่ไม่ปฏิบัติพระองค์ เพราะฉะนั้นตั้งแต่นี้เป็นต้นไปพี่น้องไม่มีเวลาเล่นๆกับพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าจริงจังกับพระเจ้าและเราจะเห็นนะคะถ้าเราทำผิดสิ่งใดขอโทษพระเจ้าและกลับเข้าที่เข้าทางซะนะคะถ้าไม่เคยถวายสิบลด กลับใจใหม่ไม่ต้องใช้หนี้ในส่วนที่ผ่านมาแล้วตั้งใจใหม่ตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้ว เราจะเห็นความแตกต่างนะคะกลับใจใหม่พระเจ้าไม่ได้ถือโทษเราเพียงแต่เราสารภาพบาปแล้วก็กลับใจใหม่ ถ้าเราโกรธคนอื่นอยู่ ก็ให้เรายกโทษให้กับเขา ลองคิดดูนะคะถ้าเรายังโกรธเขา พระเจ้าก็ไม่ยกโทษให้กับเรา ไม่คุ้มหรอกค่ะที่เราจะตกนรกนะคะ ทำทุกอย่างนะคะให้ถูกต้องนะคะถ้าเราติดหนี้ใคร ใช้หนี้เขา คุยกับเขา นะคะ ขอลดหนี้ก็ได้หรือทำยังไงที่คุณจะใช้หนี้เขา อย่าติดค้างไว้ในใจนะคะ ทำทุกอย่างให้ถูกต้อง นะคะ แล้ว คุณจะเห็นนะคะว่าพระคุณของพระองค์นั้นมีในเวลานี้เราก็ยังอยู่ใน yookprakun นะคะพระองค์จะมีพระคุณให้กับเรานะคะ อย่าติดค้างไว้ในใจกับใครเพราะว่าสิ่งที่เราติดค้างไว้ในใจมันจะทำให้เราออกห่างจากพระเจ้า ไม่สามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าเราไม่สามารถที่จะสบตาของพระองค์ เราจะรู้สึกไม่สบายใจนะคะเพราะงั้นก็อยากจะบอกพี่น้องว่าให้เราสารภาพผิดให้เราตั้งใจใหม่กลับใจใหม่เท่านั้นเองนะคะทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็มีโอกาสทำผิดพลาดกันทั้งนั้นนะคะเพราะเรามีเชื้อบาป แต่เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้าแล้วพระองค์เป็นผู้ให้กำลังเราและให้เรานั้นสามารถที่จะผ่านพ้นกับการทดลองเหล่านั้นไปได้นะคะ เราอาจจะพลาดก็เหมือนลูกแกะที่ตกลงไปในขี้เลนแต่เราไม่ใช่สุกรที่มักจะชอบไอ้ของสกปรกนะคะเราได้เปลี่ยนแล้วเรามาเป็นลูกแกะของพระเจ้าไปแล้วนะคะ